สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิตแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิตรถไถกันอีกแล้ว เออมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่สอง กรกฎาคมสองห้าหกแปดครับพี่น้องลูกสาวยังถือมันไก่แต่ว่าหนังแต่ไงอยู่
เสียงไง
อ๋อเสียงบ่บ่มีไม้เด้อพี่น้องเด้อตั้งใจฟังเอามื้อนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้าน มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านก็คือ เอ่อพี่น้องหลายคนเพิ่นอยากรู้ว่าเออตอนนี้เหลือรถหยังแหน่มีรถหยังแหน่อ่าก็เลยพามาเบิ่ง มื้อนี้บ่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังดอกเอาแค่แบบว่า เอ่อแนะนำคร่าวๆแล้วกันผู้ใดอยากเบิ่งเจาะจงว่าจะสนใจคันใด จะคอยวิดีโอคอลมาหรือว่าขอคลิปส่วนตัวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาเป็นแค่คลิปรวมๆก่อน มีรถเข้ามาใหม่หลายคันอยู่มีรถเข้ามาใหม่หลายคันอยู่ อ่ามาเบิ่งกันเลยครับคันแรกเป็นไหน คันแรกคันนี้ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เอส พี คือเสาเหลี่ยม เสาเหลี่ยมอันนี้เสาเหลี่ยม คันนี้เก็บงานให้ใหม่หมด ทั้งสีสันทั้ง อ่าบูทสลัก อ่านี่เฮ็ดใหม่แล้วแน่นหนา สลักแขนกลางเฮ็ดใหม่โอ้สลักไอ้เขาเขากลางเฮ็ดใหม่ ยางใหม่ ยางหน้าใหม่ ยางหลังเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอตัวนี้ใส่ยาวๆ ผานหลังกับใบไม้ครับผม ผานหลังกับใบไม้เด้อคันนี้เด้อ ใบผานกับไม้เฮ็ดสีให้ไม้หมด คันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ต่อไปเป็น แอล สามหกศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผม สภาพ เอ่อโดยรวมเดิมๆคันนี้เดิมดี พร้อมใส่งานด้วยกัน คันนี้ แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด ยางไม้สี่เซนครับ ยางหลังโอตานิยางหน้าเป็นของอ่ารูปสโตน สภาพพร้อมใส่งานใบดันดินยังแดงอยู่พี่น้องยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลย สภาพพร้อมใส่งานด้วยกันคันนี้ เอ่อผานหลังเฮ็ดสีให้ใหม่แต่ว่าสีสันรถเดิมๆราคาอยู่ที่เท่าไหร่
สามแสนสี่
อ่าสามแสนสี่สองร้อยกับเจ็ด เอส พี คันนี้อยู่ที่อ่าสามสิบสี่แรง สภาพพร้อมใส่งานสภาพพร้อมใส่งานคันนี้ สีสันเดิมๆราคาอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับยางหลังของ ดีสโตนเหลือหลายอยู่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นละ คันนี้ แอล สี่ ห้าศูนย์แปด คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าพัน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันจัดโปร
อ๋อหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโอเค
ฮะพ่อบอก
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
พ่อพูดว่าห้าหมื่นเก้าพัน
คันไหน
คันนี้
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
เดี๋ยวไปดูในคลิป
บอก
อ่า
เออถือว่าขน้อยล้ำผิด
เออ
ราคาคือหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนะพี่น้องเด้อ
อืม
ตื่นเช้ามาสิละมันเสือเนี่ยอยู่ร้านนี่ก็มีบริการล้างรถนะพี่น้องเด้อล้างรถอ่าแล้วก็อีกอย่างเนี่ย
อืมอืม
แอร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่โอ้มีป้ายมีป้ายผู้ใดไปหอดมาแวกอะนี่ละมาเบิ่งรถไถเอารถมาล้างความชั่วโมงเครื่องล้างแล้วอ่าอันนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เก็บสีให้หมดคันคือกันคันนี้อยู่ที่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้อยู่ที่
สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
โอ้สามแสนแปดหมื่นเก้าพันครับคันนี้ปกติราคานี่มีสี่แสนนับอยู่แล้ว แอล ห้าศูนย์ อันนี้สามแสนแปดหมื่นเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานยางหน้าไม้ยางหลังเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันฐานฐานสองสี่หกตรงรุ่นคันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท สามหก เอส พี เก็บงานให้ทั้งคันเลยใส่ท่อให้พร้อมใส่ท่อเลสเสาค้ำให้พร้อมนี่คันนี้มาใหม่คันนี้มาใหม่พี่น้องจอห์นเดียจอห์นเดียสามสิบหกแรงอู้เดิมดีแท้ผมมักแห้งคันนี้รถคันนี้ผมไปผมไปซื้อมานี่ผมว่าโอ้คันนี้เดิมดีแฮงสามสิบหกแรงราคาแบบถือว่าคุ้มอ่ะคันนี้ถือว่าราคาเท่าไหร่วะตีเดี๋ยวสิมีคลิปมาให้เบิ่งมือหลังแต่ว่าตัวนี้ฟังราคาถือว่าบ่ทันได้เห็นคลิปก่อนราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจอห์นเดียสภาพงามๆเลยคันนี้ทำงานมา สองพัน กว่าชั่วโมงแต่สภาพเดิมไม่ดีมาเบิ่งมาผู้ใดสายสายเขียวสาวกอินเอ่อจอห์นเดียนี่บ่พลาดบ่น่าพลาดคันนี้เดิมดีแพงดีอิสกิสี่สิบแรงยังอยู่เท่าไหร่
สองแสนสองค่ะ
อ่าสองแสนสองหมื่นห้าพันเด้ออ่ามาเบิ่งด้านหลังมาเบิ่งด้านหลังพวกผานไม้พวกพวกผานไม้ผานมือสองยางมือสองรถไถเออรถเกี่ยวนั่นจากแปดหมื่นกว่าบาทผมลดเลยสองคันนั่นให้เหลือแค่คันละเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าลดไปเลย อันนี้ผานอิซิกิผานงามอยู่เด้อิซิกินี่ผานงามอยู่ นี่ใบงามๆอันนี้ผานของจอห์นเดีย เป็นผานนี่ละของเพิ่นเลยล่ะงามๆผานหา เบิ่งด้านหลังสาฟ้า งามขึ้นนี่งาม สภาพงาม อันนี้ของ L สามหกแปด เฮ็ดสีให้ใหม่ ผานเฮ็ดสีให้ใหม่ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดผานสองสี่หก F เฮ็ดสีให้ใหม่คือกัน กาวาที่ว่าเฮ็ดสีให้เนี่ยคือว่า เอาไป เขาเมืองเขาสารไปผูก รับขวัญนี่ว่าบ่อยากอายคนเลยอันนี้ อันนี้ของสี่ห้าเป็นผานสองหก E Heavy สามสองหก D Heavy เป็นผานหนักบุญเก่า แต่ดีสภาพดีงามบ่มีว่าเออ ใบยังเหลือหลายอยู่มีหอยเชื่อมแน่อยู่ตรงนี้เด้อ มีหอยเชื่อมแน่ตรงนี้ แต่ถือว่ายังงามอยู่โอเคอยู่ อันนั้นเป็นผานของสามสี่เป็นผานของวิเชียนไถดีอยู่ครับผานวิเชียนถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องไถ อันนี้ของ สี่สิบยางใหม่สี่เซน ยางโอโตมิ ใหม่ๆเลยเปลี่ยนใหม่เลย ซีนหล่อหลังบอลเคยเปลี่ยนพี่น้องก็เบิ่งยัง รถเดิมอยู่ตรงสิ ซีนหล่อหลังบอลเคยแกะฝาหายบอลเคยเปิดทั้งสองข้างถือว่าเดิมดีแขนลงแขนหลากมีครบ ผานสองหกอีโปเปลี่ยนใบให้ใหม่พร้อม นี่งามๆเลยครับสามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท อันนี้อยู่ที่สองแสนห้าพัน L สี่ห้าศูนย์แปด L สี่ห้าศูนย์แปดเด้อคันนี้เด้อ มื้อนี้ก็ฝากไว้ครับในอ้อมอกอ้อมใจหลายๆคนอ่ามีสามสิบหก เอส พี เข้ามาใหม่อยู่สองคัน แล้วก็สี่สิบเก้าเข้ามาใหม่ เดี๋ยว มีโอกาสสิได้มารีวิวให้เบิ่งก่อน สามสิบหก เอส พี อันนั้นนั่น ราคาอยู่ที่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดสีเด้อราคาที่บ่ได้เก็บงานอย่างหลายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น สามสิบหก เอส พี เด้เอาแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าคันแม่นนะให้เฮ็ดสีเก็บงงเก็บงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วราคาก็อาจสิอยู่เรทด้วยกันก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยมันอยู่คันนั้นน่ะงามๆเลย สามสิบหก เอส พี สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวมีมาให้เบิ่งครับไว้ๆนี่ล่ะให้ลูกน้องเพิ่นเอาเข้ามาให้ เรียบร้อยเช็คเล็กน้อยเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิมาถ่ายรีวิวคู่กันกับสามสิบหก เอส พี เนี่ยต้มใหม่โตโตตัว ที เอส ซี เนาะความแตกต่างระหว่างที่ว่าเดิมๆกับ เอส ซี เป็นจังได มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายอย่างห่างพี่น้องขอบคุณหลายๆครับคลิปสั้นๆเด้อมื้อนี้เด้อมีเอ่อเวลาผ่านไปผ่านมากับแวะมากินน้ำเย็นๆมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ